ไหวไหมครับเนี่ยดื่มไปนิดเดียวเอง
ปกติก้านไม่ดื่มอะค่ะ แต่ว่า ก้านกลัวว่าคุณจะไม่สนุกก็เลยดื่มเป็นเพื่อนนะคะ
คุณก้านครับ ทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ อย่างนี้ผมก็รู้สึกไม่ดีเลยนะครับเนี่ย เหมือนผมชวนคุณก้านออกนอกลู่นอกทางอะครับ
ไม่หรอกค่ะ ก้านเต็มใจดื่มเป็นเพื่อนคุณเองอะ โอ๊ย
คุณก้านครับไหวไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆนะครับ ระวังนะครับ